สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเน็ตครับ
เจเจครับ
ก่อนอื่นไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย
ครับ
แค่
Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณครับเย้ ขอบคุณคร
ครัั
บ
บ
เป็นไงคะกับวัย
วัย28 แล้วก็ยังรู้สึกว่ายังเด็กอยู
ใช่ สมัยนี้ 28ยังเด็กครับยังช่วง
่ ใช่ครับพี่เด็กไหมล่ะ
เพิ่งเข้าวงการเพิ่งเข้าวงการใช่
ใช่ครับ นักแสดงหน้าใหม่
ใหม่มาก
เผื่อปีหน้าจะชิงกับเขาบ้างแบบดาวลงดาวรุ่งทันไหมอ่ะ
หานั้น
เป็นไงคะกับวันเกิดปีนี้
ครับผมวันเกิดปีนี้ก็ชิลๆครับผมอาจจะแบบไม่ได้แบ่บจัดงานวันเกิดกับเพื่อนๆเพราะว่าด้วยความที่เราก็
ใช save ตังค์
เหมือนกับ save ตังค์ด้วยหนึ่งแล้วก็ไม่
<laughs>
มันกับว่าทำงานด้วยเพราะว่าต้องเตรียมตัวเกี่ยวกับภพเธอด้วยครับผมแล้วก็เพื่อนๆแต่ละคนก็ค่อนข้างยุ่งใช่ครับผมแต่ละคนยุ่งแต่ละคนไปทำงานของแต่ละคนครับผมก็เลยรู้สึกว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ ช่วงนี้แต่ละคนก็ยุ่ง
ไม่จัดดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปนอกรอบกับเพื่อนๆครับผม
ใช่
น้องคนสนิทเหรอคะ
ใช่ครับนี่ไงก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันในวันเกิดนะครับแต่ว่า
ครับ ใช่ จริงคือแบบอยู่ๆตอนแรกก็คุยกันว่าแบบอาจจะแบบไปนงไปไหนอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมีงานมาก็
ใช่ เนี่ยได้มาทำงานเลยใช่
ได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆใช่ครับผม
ใช่ครับผมแต่ก็อย่างที่บอกไปอย่างที่อวยพรไปก็อวยพรอีกทีก็
อืม
ขอให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอให้ประสบความสำเร็จเหมือนจรวดที่ให้ไปแล้วก็มีคนรักล้อมรอบรายล้อมตลอดเวลานะครับ
ครับ อืมขอบคุณครับ
ใช่
วันเกิดปีนี้ให้อะไรพี่เนท
ให้เป็นกล่องดนตรีครับเป็นกล่องดนตรีที่ DIY จริงๆเล็งเล็งไว้นานแล้วว่าแบบอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำจริงๆก็คิดไว้แล้วว่าอยากจะอะไรมากๆก็ประกอบประกอบประกอบอะไรอย่างงี้ก็
อืม
ดีใจครับที่ได้ทำแต่ไม่รู้คนรับดีใจหรือเปล่า
ดีใจที่ได้ทำเพราะน้องบอกว่าน้องน้องชอบน้องสนุกมากแต่ว่าส่วนตัวเอาจริงๆพี่เนทอะ ถ้าแต่ก่อนนั้นถ้าใครแบบพี่พี่แฟนคลับคนแต่ก่อนเขาก็จะรู้ว่าแบบเหมือนกับว่าพี่เนทอะชอบกล่องดนตรี
อ๋อเหรอ
ใช่ชอบกล่องดนตรีเพราะว่าเหมือนกับเขาเรียกแต่ก่อนมันจะเป็นกล่องแบบ ไม่เคยรู้ว่าเป็นมี DIY จะเป็นกล่องที่แบบ เขาเรียกสีน้ำตาลที่มันเป็นกล่องอย่างเงี้ย
อ่าคิดออกเออกล่องเลย
เล็กๆใช่แต่ก่อนคือเหมือนกับชอบอย่างเงี้ยใช่ก็ไม่คิดว่าน้องจะ
ใช่
DIY มาให้ตอนแรกคิดว่า
ใช่
ซื้อมาด้วยซ้ำไปแบบเพราะว่าตอนที่ผมชอบอะมันยังไม่มี
ใช่
DIY ขนาดนั้น
อ่าเพราะผมว่ามันเป็นเหมือนคำอวยพรมากกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีความหมายอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะเห็นได้เห็นที่ลงไปในทวีตแล้วรู้สึกว่า
ใช่ อืม ครับ
สำหรับพี่เนทผมก็ไม่รู้ว่าจะชื่ออะไรให้ได้บ้างแต่ว่ารู้สึกว่าการอวยพรด้วยคำอวยพรน่าจะดีที่สุด
อืม
ครับผมใช่ อะไรนะ
เพลงอะไร
อ่าเพลงแคนนอนฮะเพราะว่าเพลง Happy Birthday มันหมดครับผม
ลองให้ฟังหน่อยได้ไหมอะ
อะไรนะ
ลองให้ฟังหน่อยได้ไหมอะ
มันเป็นเพลงบรรเลง
อ่าอย่างเช่นทำนองทำนองทำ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 
ใช่ ตื้อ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 
พี่ว่า
ตื้อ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 
อ่าอ่าตกใจคิดว่าเครื่องเสียอ๋อไม่ใช่
ตื้อ ก็ intro ก่อน intro ก่อนใช่ครับผม
อ๋อโอเคครับผมก็ชอบชอบถือว่าเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าปีที่แล้วเป็นไดโนเสาร์ก็เออปีนี้ค่อนข้างที่จะแบบ
ดีขึ้นมา
ดีขึ้นน่ารักใช่ก็สไตล์น้องอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าจริงๆส่วนตัว
ใช่ ไม่ ไม่เอาจริงถ้าวันเนี้ ไม่ได้มาทำงานก็อาจจะเป็นสไตล์นั้นก็ได้
เออ อ๋อไม่เพราะว่าส่วนตัวเราก็แบบไม่ได้คิดหรอกว่าน้องจะเหมือนกับให้อะไรเพราะเราก็ไม่รู้ว่า เพราะว่าส่วนตัวอย่างเช่นน้องบอกผมก็แบบเหมือนกับก็มีแหละพี่ๆแฟนคลับหรือคนอื่นเขาก็แบบอ่าให้เราหมดแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่า พี่แค่รู้สึกว่าแค่เจไม่ดื้อกับพี่เป็นน้องที่น่ารักคนนึงพี่ก็โอเคแล้วจริงๆของขวัญก็ไม่ต้องหรอกจริงๆ
ให้ได้ยากมากอันนั้นอ่ะ
จริง
ผมเลยไม่ได้ใส่ไว้ในความอวยพรนะฮะ
ก็รู้ไงว่ายากก็เลยแบบขอแค่เจเจไม่ดื้อก็แค่นั้นเอง
ใช่ โอ้ยนั่นก็อาจจะต้องผิดหวังในหนึ่งข้อแล้วล่ะ <laughs> ใช
ค่อยๆค่อย
่
กล่องดนตรีนั้นไว้ตรงไหนอะคะ
อาจจะไว้ในห้องนอนครับผมแข่งสู้กับแผ่นเสียงของพี่เน็ต
แต่ห้องพี่เล็กนี่เนอะ
แต่เอาจริงๆฮะ
ทำไมรู้อ่ะ
อ๋อเคยไปพักอยู
เคยไปนอนอ่ยู่ครับเคยไปนอน
ใช่ไปนอนอยู่ใช่
แต่ห่างหายไป
<laughs>
ห่างหายนานมากไปนอนได้นะ
อะไรนะ
บ้านห้องยังว่าง
ได
ไม่แต่ห้องว่างจริง
้
นอนได้นอนได้เพราะว่านอนคนเดียวมันเหงา
อืม
เพราะว่าแมวก็นอนอีกห้องหนึ่ง ไปนอนได้ไปนอนได้อืม
ใช่
ครับ ปีนี้ <laughs> ปีนี้ผมแอบให้ค่อนข้างใหญ่ใหญ่กับตัวเองเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่ถ้าพูดตรงๆก็4 ปีที่ผมเข้ามาทำอยู่ในดูมันดิอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่เคยซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองเลยผมก็เลยเลือก
อืม
ผมไป จีนล่าสุดผมไปซื้อ Cartier มาที่สนามบินครับผมใช่เป็นนาฬิกาให้กับตัวเองใช่เพราะว่ารู้สึกว่าเราอะชอบอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากได้นาฬิกาเหมือนกับเผื่อไปงานอะไรที่สำคัญแบบทางการอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อ
เอองั้นลงทุนกับตัวเองหน่อยก็แบบเป็นนาฬิกา Cartier ใช่ครับผมก็เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตัวเองเลย
อืม จริงๆก็ไปญี่ปุ่นก็ให้ของขวัญตัวเองเหมือนกัน
อ่าใช่นี่ไงอันนั้นพี่ซีเพิร์กพา
<laughs> เออเออของพี่ไม่เท่าไหร่ของพี่ซีอะ
ไปให้ของขวัญตัวเอง แต่ว่าไม่ใช่เงินไม่ใช่เงินพี่ซีนะเงินผมครับเหมือนแต่พี่ซีพาไปพี่ซีบอกเนทเหมาะสมซื้อเลยซื้อเลย
โอ้โห ใช่ คือของพี่เนทว่าไอ้นี่แล้วนะของพี่ซีอะเพิ่งรู้ข้อมูลมา
ใช่แต่ นี่รู้สึกว่าถ้าไปทริปต่างประเทศกับพี่ซีก็ไม่ควรเดินด้วยกันเพราะว่าพี่ซีพาผม
ใช่ แย่งมาเนยกับผมด้วย
เออพี่ซีพาผมช็อปเก่งมากจนรู้สึกว่าเออพอเราได้ช้อปปิ้งเรารู้สึกว่าเอ้ยอยากทำงานมากขึ้นเลยอะ
อืม
เพราะปกติเวลาผมทำงานอะผมไม่ค่อยซื้ออะไรเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่า คือด้วยความที่แบบมัน
อ่า
ไม่มีเวลาไปเดินดูหรือว่าเราก็ไม่มีเวลาได้ใช้ด้วยก็รู้สึกว่าพอได้ซื้อเสื้อผ้าหรือว่าของแต่งกายที่เรารู้สึกว่าให้รางวัลกับตัวเองก็รู้สึกว่าเอออยาก กำลังใจในการทำงานมันมากขึ้นในแต่ละวันอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืมเข้าใจครับใช่ใช่
ก็จ้างได้นะครับ
ไปญี่ปุ่นได้อะไรมาบ้างคะที่ไป
ญี่ปุ่นไปกับพี่ซีได้เสื้อผ้าครับเสื้อผ้า
โอ้โห ได้เสื้อผ้าเบบี้ทีที่ทุกคนเห็นนั่นแหละฮะ
เสื้อผ้าเป็นพิธีครับแล้วก็เป็นกางเกงยีนพี่ซีบอกว่าเหมาะสมกับเน็ตมากซื้อเลยซื้อเลยตอนแรกจะซื้อแค่เสื้อเชิ้ตอย่างเดียวแต่ว่าพอไปไปมาๆก็ได้ เสื้อเบบี้ทีสองตัวอย่างละสีแล้วก็กางเกงยีนสองตัว
เอา ละเอียดเลยนะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ก็พี่พึกพี่พึกเลยครับแต่ก็ขอบคุณครับที่เปิดโลกผม
คราวหน้าก็คือไม่เดินกับพี่ซีแล้ว
ก็อาจอะไรใหม่ๆก็ไปเดินกับพี่ซีก็ได้แบบไปช่วยกันช้อปปิ้งก็งงเหมือนกันเนาะแบบไม่คิดว่าพี่ซีแบบกับเราจะแบบเป็นคนที่เหมือนกับเออเดินช้อปปิ้งด้วยกันอย่างเงี้ยเออมันก็แปลกๆดี แต่คนนี้เขาไม่ค่อยสายช้อปปิ้งอยู่แล้วเขาสายกิน่
ใช ใช่ครับสายกินแต่ว่าผม happy ถ้าได้กินเพราะว่า ไปญี่ปุ่นแล้วเราชอบอาหารญี่ปุ่นด้วยอืมก็อันนั้นก็คือเราเส้นทางชัดเจนคนหนึ่งช้อปปิ้งคนหนึ่งกิน
ใช
อ่า
่
ก็ไปช็อปไปกินไป
ใช
ใช่
่
ไปด้วยกันได้เออ
ครับ
อ่า นะขอถามไปถึงรูปใน ไอจีพี่เนทที่เป็นรูปวันเกิด
เน็ต อ่าจริงๆ
อ๋อ
เอาจริงๆ ก็ค่อนข้าง production ใหญ่เหมือนกันเพราะว่าไม่คิดว่าจะขนาดนั้นจริงๆอันวันเกิดแค่เป็นน้ำจิ้มครับผมเพราะว่าจริงๆแอบมีอีกประมาณ 2-3เซตอ่ะสองเซตแล้วกัน
ใช่ ใช่ นั่น นั่นคือสาเหตุที่ปีนี้ไม่จัดงานเลี้ยงวันเกิด
ไม่จากวันเกิด
<laughs> เพราะหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับเพราะว่ารู้สึกว่าเออเราลงทุนกับตรงนี้ไปเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าพอคิดไปคิดมาก็สร้างโปรไฟล์ให้กับตัวเองด้วยแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำคอนเซปต์อะไรใหม่ๆให้กับพี่ๆแฟนคลับได้ดูกันครับผมก็จริงๆแค่
ใช่ ใช่
รูปวันเกิดที่ลงไปแค่ส่วนหนึ่งครับผมใช่แต่ว่าเดี๋ยวฝากติดตามอี
ใช่ครับ
กสองเซตละกันครับผมใช่
อืม ใช่ใช่
เป็นไอเดียเราไหมหรือว่า
เป็นไอเดียผมครับเพราะว่าคือวันเกิดปีนี้เราก็รู้สึกว่าเออเราก็28แล้วอยาก เหมือนคือ28เราไม่เท่าไหร่แต่รู้สึกว่าเราก็อยู่กับพี่ๆมา4 ปีแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่ใหม่ๆมากขึ้นครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นอะไร
อ่าก็จะได้
มีหลายเซต
เพราะว่า มีหลายเซตครับผมเพราะว่าวันเกิดที่ผมลงไปก็บางคนคิดว่าผมใส่เสื้ออะไรนะไหมพรมไหมถัก
อ่าอ่า
ใช่แต่ว่าจริงๆไม่ใช่จริงๆเป็นครีมนะครับ
ทีม
ใช่สไตลิสต์เขาช่วยคิดว่าแบบเออเป็นแบบเป็นชุดเลยอย่างนี้
อ่า ใช่ใช่ใช่เป็นครีมครับ อืม
อันนี้ดูอยู่กับพี่เขาไหมคะวันที่เขาถ่าย
โทรครับวันนั้นโทรใช่ไหมใช่ใช่ไหมตอนนั้นโทรไปวันที่เขาไปถ่าย
โทรมาโทรมา
แต่ว่าไม่รู้ว่าถ่ายอยู่ <laughs> ตอนนั้นที่โทรไปใช่แต่ว่าไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปดูด้วยครับอืม
ว่าแบบผ่านไหมนี้
อะไรนะ
ผ่านไหมเอาจริงตอนแรกคิดว่าโป๊เพราะว่าคือด้วยความที่มันถอดเสื้อหมดไงแต่พอครีมลงตัวก็คือแบบดูไม่โป๊เลยดูเป็นเสื้อผ้าชิ้นหนึ่งเลยอ่ะ
เออ อ่า
ใช
ใช่แต่ว่าต้องถ่ายในแอร์นะครับไม่งั้นละลาย
่
อืมซึ่งมีมากกว่าหนึ่งเซต
ครับ
อาจจะมีเซตวันเกิด
ใช่มีเซตวันไม่เซตวันคือเซตวันเกิดไปแล้วแต่ว่าเซต ทุกคนทุก
หมายถึงว่าเซตชุดวันเกิด
ที่ ชุดวันเกิด
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ เอาจริงๆอาจจะไม่มีแต่ว่าอาจจะแบบอยู่ในน้ำอีกบ้างใช่ต้องเราติดตามครับผมอันนั้นยังเดี๋ยวเราไปดูในภพเธอกันครับ
อ่า โอเคครับ
ค่ะพูดมาถึงวันเกิดแล้วลูกตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ครับ อยู่ไหนแล้วครับ
ครับผมตอนนี้ก็จริงๆก็ถ่ายไปแล้วครับถ่ายไปประมาณ3คิวก็พูดได้ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นซีนที่เป็นปัจจุบันใช่ก็เลยทำให้แบบว่าคิวถ่ายแรกๆก็จะเป็นเจเนเจเอ้ยไม่ใช่เป็นเจเจเต้แล้วก็พี่ครีมซะส่วนใหญ่ใช่แต่จริงๆเขาก็มานะมาให้กำลังใจวันวันละซีนสองซีน
อืม เต้คิมครับผม ใช่ มาวิ่งเล่นมาเป็นกิมมิคของทีมงาน
ใช
ครับผม
่ เออ
ใช่อ่า
เออนั่นแหละใช่เออ
ใช่แต่ว่าต้องบอกว่า3คิวที่ผ่านมาคนเนี้ยต้องนับถือว่าคนเนี้ยเก่งมากเลยนะเพราะว่าด้วยความที่ปกติเวลาทำงานน้องก็จะแบบมีมุมที่แบบเอ้ยเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอถ่ายภพเธอ3คิวอ่ะน้องเป็นค่อนข้างที่จะแบบถ่ายทุกซีนอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่า
ใช่
เอออาจจะเหนื่อยไหมนู่นนี่นั่นไหมแต่ว่าน้องก็ทำเต็มที่ใช่
ใช่ แต่ว่าเตรียมร่างกายมาครับเพราะรู้ว่าจุดอ่อนของตัวเองน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอออย่างที่พี่เนทบอกว่าอ่ะ
อืม อืม
energy อาจจะหมดเร็วก็เลยแบบว่ามีการแบบว่าช่วงนั้นก็คือนอนแล้วก็ออกกำลังกายแบบว่าหนักๆเลยมันจะได้แบบว่าตอนไปออกกองมันจะได้โอเคซึ่งมันก็ดีขึ้นเยอะเลยครับแล้วก็
ครับ อืม
อัดวิตามินทุกอย่างเลยใช่ก็เลยทำให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับใช่
ใช่ครับ
คือพี่เนทพาไปออกกำลังกายไหมหรือว่าไง
อะไรนะ
เขาออกเองที่บ้านครับผมเพราะว่าผมถ้าพาไปออกคงพาไปกินกันมากกว่า
ใช่ ใช่ถ้าพาไปออก
ก็เลยรู้สึกว่าต่างคนต่างออกดีกว่า
มันไม่จบที่ตรงนั้นแน่ๆถ้าสมมติเราออกที่คอนโดอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบโอเคเราแบบมันจะไม่กินเองนะเวลาถ้าเราไม่ได้ออกไปข้างนอกแต่ถ้าออกไปเดี๋ยวมันจะกินแน่
จริง ใช่ใช่ อืม
ทำงาน อ่ะมาที่เรื่องปัจจุบันกันก่อนเนาะ
ครับ
ๆครับ
เออข้ามฟ้า
อ่าครับผม
ล่าสุดเพิ่ง มีกิจกรรมอีเวนต์บัส
อ่าใช่ใช่ busking busking
อ่านี่คนนี้เลย
ยังไง
ใช่เป็น busking ครับก็คือ busking ที่เสียดายเพราะพี่เนทติดอีเวนท์ที่ประเทศจีนครับแล้วก็แต่ว่าโอ้โหวันนั้นคนมาเยอะมากแล้วก็ทุกคนก็คือแบบว่าแต่งตัวเป็นสวยๆงามๆกันเพื่อมาดูซึ่งก็รู้สึกว่าเรารู้สึกขอบคุณทุกคนมากที่มาให้กำลังใจกันวันนั้นเพราะว่าวันนั้นก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่า
ใช่ อืม
คุณให้ผมอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
ก็ผมไม่ว่างไงแต่ว่าเขาเก่งนะเพราะว่าเขาได้ข่าวว่าเขาก็ร้องสดด้วยเพลงน้องนิวหมอนอิงป่ะ
ใช่หมอนอิงหมอนอิงหมอนข้างหมอนข้างอืมหมอนอิง
ใช่ครับผมหมอน ไม่คือด้วยความที่น้อง อยากร้องสดอยู่แล้วหมายว่าร้องเพลงสดกับเห่มือนกับงานคู่กับผมแต่ผมบอกว่าเจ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 ร้องสดเพลงเวลาเจออกงานเดี่ยวก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพี่ขอไปฝึกก่อนก็เลย
ใช
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่เหมือนกับน้องจะได้ลองอะไรใหม่ๆครับผมใช่
ใช่ ซึ่งพอเลือกงานแรกแล้วแบบโอ้โหเลือกแบบงานใหญ่มากใช่แต่ว่ารู้สึกว่าเออชอบนะแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะ
งานใหญ่ด้วย
ลดความตื่นเต้นได้ในงานต่อๆไปก็อาจจะดีขึ้นซึ่งรู้สึกว่าแต่ว่าในตอนที่เราตื่นเต้นก็มีกำลังใจจากทุกคนตรงนั้นก็เลยดีขึ้นแต่ถ้าทุกคนไปสุ่มเดียมือสั่นอย่างนี้เลย
ใช่ เก่งมากเพราะนี่แอบฟังอยู่ต้องแอบฟังนะ
อืม อืม ต้องแอบเพราะว่าไม่ได้อยู่ใช่
ต้องแอบฟัง ใช่ครับผมก็ภูมิใจในตัวน้องมากวันหลังก็งานคู่ ก็เดี๋ยวพี่ไปฝึกก่อน
<laughs>
แต่ว่าเราออกงานคู่กับน้องร้องเพลงกับน้องเราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น
ใช
ใช่ครับผมหันไปนี่แบบได้กำลังใจเต็ม
่
ไปก็ยื่นมาให้
เลย ว่ายื่นมาให้น้องช่วยร้องหน่อยช่วยพี่ด้วยถ้าพี่ลืม
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงครับเดินทางมาถึงโอ้
จะจบแล้วใช่
จะจบแล้วใช่
12ป่ะ EP นี้อีสัปดาห์นี้
ก็จริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าเรื่องของท่านชายคณินมันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ปมหลังของครอบครัวขององครักษ์ชลันนะเนาะมันก็จะมีคือทุกอย่างมันจะมีความแบบว่า
อืม ใช่ครับ
ทุกๆอย่างตอนจบไม่พูดดีกว่าเออให้อยากให้ดู
มันจะเฉลยแล้วแต่ว่าตัวคาวินกับเจก็คือ ยังมีอยู่นะยังมีหมายถึงว่ายังมี่อะไรที่
ใช
คือทุกคนเห็นว่า
ขมได้อีก
ทุกคนเห็นว่าแบบเฮ้ยทำไมชีวิตความสัมพันธ์ของคาวินเจก็คือแบบทำไมรักกันเร็วจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูว่า
ใช่
มีผมแน่นอน
ใช่ครับผม
ใช่เผลอๆผมโดนไล่กลับประเทศผมด้วย ตามไปด้วยนะเดี๋ยวออกตั๋วเครื่องบินให้
spoil แล้วไหม spoil แล้วไหม
อะไรนะ
ไม่ ไม่ผมโตแล้วผม28แล้วผมไม่มี spoil แน่นอน
เดี๋ยวรอดูในตรงเด้ <laughs> อะไร
เออ
ใช่ครับ
ถ้าตรงยังไงก็ฝากทุกคน
อย่าไปบอกพี่ออมนะครับ
ซ่อนคลิปนี้ด้วยนะฮะ
หลัง
ครับ
อ่ะแล้วล่าสุดก็เดี๋ยวจะมี final EP กับแฟน
<laughs> ใช่ครับใช่ครับผม
ใช่ครับ ก็
จะเห็นอะไรนอกจากดู EP final แล้วจะได้เห็น
โอ้โหจริงจริงๆทุกคนถ้ามาในงานวันนี้คือสิ่งที่ทางค่ายเตรียมให้กับแฟนคลับแล้วก็พวกเราทุกคนเนาะ
อะไร
ใช่ครับ
นักแสดงเตรียมไว้ให้ผมบอกเลยว่า ยิ่งใหญ่แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะทำถึงแล้วกันแล้วก็
ใช่ครับ
คุ้มค่าคุ้มค่ากับการมาดูมากๆจริงๆผ่านไปการดูไปสองครั้งแล้วก็รู้สึกว่าการดูแบบว่าเรื่องนี้ในโรงใหญ่อะมันค่อนข้างที่จะทำให้อรรถรสอะมากมากมากแล้วก็
ใช่
มาดูด้วยกันครับไปจิกหมอนไปด้วยกัน
ใช่คือแต่ในโรงอาจจะไม่มีหมอนก็ได้นะต้องเอามา อ่ะนี่ไม่ได้หมอน
เอา
สี่คนข้างๆไม่แต่ว่าจริงๆอยากจะเรียนเชิญทุกคนนะครับผมมาดูด้วยกันครับผมกับทีมข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับครับผมก็ยังไงพวกเราก็เป็นตัวแทนอยากให้ทุกคนได้มาซื้อกันนะครับผมทีม
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
ข้ามฟ้าเคียงเธอ Final EP นะครับผมก็เปิดขายวันเสาร์นี้นะครับทุกคน
อ่า ใช่ แล้วก็อยากให้ทุกคนกดได้กันทุกคนเลยนะครับแล้วก็
ใช่
วอนนะฮะพี่พี่มิตรนะฮะอย่ายุ่งเลยนะฮะใช่มิตรมิตจี้อะฮะมันไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกคนอ่ะเขาก็ตั้งใจที่จะไปดูจริงๆแล้วก็อยากจะมีความสุขก็อยากให้เปิดพื้นที่นี้ให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนมาดูคนที่รักศิลปินจริงๆมาดูกันดีกว่าใช่ครับผมเออมีหลายอย่างหากินอย่างอื่นแล้วกัน
ใครนะ อ๋อ ใช่ มีโชว์แน่นอนทุกคนทุกคนมีโชว์ครับผม
<laughs> ครับผม
ถ้าอย่างนั้นขอคาถากดบัตรหน่อยได้ไหมคะ
อนันตปัจเชเยปฏิเทเทนะฮะ
อปัจฉยาอปฏิโทปฏิเทมั้ง
ปฏิเทเทคือโอเคครับผมประมาณนี้ท่องแล้วก็กด
เอาปฏิเทเทคือสาธุ จะได้ไหมเนี่ยสงสารคนถ้าเขาท่องแล้วเขาไม่ได้อะ
ถ้าเขาท่องเขาไม่ได้แสดงว่าไม่นึกถึงอาจารย์คง
ฮะ
เออ
นึกถึงหน้าเน็ตกับเจเจเอาไว้ก่อน
ใช่นึกถึงไว้นะฮะซีซีนุนิวนะฮะนึกถึง
อืม
netjj จิมมี่โอมนึกถึงไว้ให้หมดเลยฮะใช่
เออ ได้อยู่แล้วทุกคนได้อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ถ้าอย่างนั้นฝากละกันฝากทั้งตัวละครนี้แล้วก็
ได้ครับผม
พี่เน็ต
ครับผมยังไงก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยนะครับผมตอนนี้ยัง on air อยู่นะครับผมสามารถดูได้ทางช่องวันนะครับผมแล้วก็ uncut ที่ iQIYI นะครับ
ครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะครับอยู่ในการถ่ายทำฝากด้วยครับกับภพเธอ
ครับผม Love Upon a Time นะครับบ๊ายบายครับ